อันยองฮาเซโย ลิงที่น่ารักทุกคน เมื่อวันที่ สามสิบ ช่วงบ่ายมีข่าวมาว่า blackpink จะออกจาก YG เพื่อย้ายไปสังกัด The Black Label บริษัทลูกของ YG ซึ่งเป็นบริษัทร่วมภายใต้ YG Entertainment เราก็รีบหารายละเอียดของข่าว ทั้ง translate และก็ทานสลัด คือแปลภาษาและกินสลัดไปด้วย ก็ยังไม่มีรายละเอียดจากที่ไหน ในใจก็คิดว่าจะทำคลิปข่าวด่วนไปก่อนดีไหม แต่มาคิดดูอีกทีก็เพราะไม่มีข้อมูลหรือรายละเอียดอะไรมาพูดเลย คิดแล้วรอดีกว่าเพื่อจะมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์บ้าง มาช้าดีกว่าไม่มาเนาะ The Black Label ที่ก่อตั้งร่วมกันโดยเท็ดดี้ปาร์คและ YG ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เท็ดดี้ปาร์คเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่สุดของ The Black Label ส่วน YG ถือหุ้นเพียงแค่ สามสิบจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจหลักของ The Black Label ได้แก่การผลิตอัลบั้ม การดูแลศิลปินหน้าใหม่ และการจัดการนักแสดงศิลปิน ปีที่แล้วขาดทุนจากการดำเนินงาน ศูนย์จุดเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ คนที่สำคัญอีกคนก็คือจองคยองอิน ซี อี โอ คนใหม่ ที่เป็นอดีต ซี อี โอ ของ Pearlbis บริษัทสร้างเกม ที่ได้รับเลือกเข้ามาเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง คนนี้ไม่มีประสบการณ์ด้านบันเทิง แต่มีประสบการณ์ในฐานะผู้ตรวจสอบการลงทุนร่วมทุน เหตุใดจึงสำคัญ พิจารณาถึงอนาคตและเป็นการดึงดูดการลงทุน จองคยองอินมีประสบการณ์ในการลงทุนและบริษัทร่วมทุนหลายแห่ง The Black Label วางแผนที่จะดึงดูดการลงทุนอย่างจริงจัง และแผนที่จะรับสมัครศิลปินในประเทศรายใหญ่ เสริมสร้างความสามารถในการผลิตแผ่นเสียง และขยายธุรกิจในต่างประเทศ ถ้าดูจากตรงนี้ The Black Label ต้องการระดมทุน และต้องการทำกำไรจากนักบริหารมืออาชีพ เพื่อให้บริษัทเติบโตอย่างยั่งยืนนั่นเอง คนในวงการต่างๆ และแฟนจากทั่วโลกเฝ้าดูอย่างใกล้ชิดสำหรับขั้นตอนต่อไปของ blackpink เนื่องจากสัญญาจะหมดลงในปีหน้า สัญญาของ YG มาตรฐานก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ด ปี ถ้ามองในมุมของเรา เหมือน YG รู้อยู่แล้วว่าระยะเวลาพีคสุดของวงดนตรีหรือนักร้องอายุเฉลี่ยแค่นี้ โดยเฉพาะวง K-ป๊อป พอเข้าวัยใกล้ สามสิบ แล้วจะมาเต้นหรือร้อง มันก็จะดูแก่เกินไป ไม่สดใสเหมือนตอนวัยรุ่น ก่อนหน้าที่ blackpink จะเดบิวต์ ทู เอน วัน ใช้เวลามา เจ็ด ปีเหมือนกัน blackpink เป็นวงที่ยิ่งใหญ่จาก YG Entertainment เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ส่งผลต่อวงการดนตรี ที่เกี่ยวข้องมากที่สุดในอุตสาหกรรม K-ป๊อป ตั้งแต่เดบิวต์ในปี สองพันสิบหก มาจนถึงตอนนี้ blackpink มีอัลบั้มเต็มเพียง สอง อัลบั้ม มีเพลงที่ยอดเยี่ยมมากมาย คนทั้งโลกได้เห็นพลังของ blackpink นั้นยอดเยี่ยมและมหัศจรรย์มากแค่ไหน ปีที่ผ่านมานั้นเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ ถึงแม้สถานการณ์ต่างๆวุ่นวาย แต่ blackpink ก็มี World Tour ที่ยอดเยี่ยม กว่าจะจบทัวร์ของ blackpink ในปี สองพันยี่สิบส ม เห็นได้ชัดว่า blackpink เปรียบเหมือนกับอัญมณีที่ล้ำค่าที่สุดของ วาย จี เนื่องจากประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามตั้งแต่เดบิวต์ แฟนๆ จากทั่วโลกมีความรู้สึกเหมือนว่าบางครั้ง วาย จี ดูแล blackpink ไม่ค่อยดีเท่าที่ควร แต่แฟนๆ และผู้คนส่วนใหญ่ยังรู้สึกแปลกใจเล็กน้อยที่ได้ยินว่า วาย จี จะปล่อยให้ blackpink ย้ายไปอยู่กับ The Black Label ที่มี ซี อี โอ เป็นเท็ดดี้ปาร์คโปรดิวเซอร์คู่บุญ ผู้ที่เปรียบเสมือนสมาชิกคนที่ ห้า ของ blackpink ก็ตาม พวกเขากำลังจะเปลี่ยนบริษัทจริงๆ หรือ ท่ามกลางความสับสน ทั้งนักร้องในค่ายหมดสัญญาและยกเลิกสัญญา มีการประกาศเปิดตัวเกิร์ลกรุ๊ปด้วยในบรรยากาศที่ค่อนข้างวุ่นวาย การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจเป็นก้าวกระโดดใหม่ของ วาย จี ได้หรือไม่ แม้ว่าจะไม่มีความคาดหวังมากเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็ทำให้เกิดคำถามว่าปี สองพันยี่สิบสาม ของ วาย จี จะเป็นอย่างไร วาย จี ประกาศเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบสาม เปิดตัวเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ที่ชื่อว่า Baby Monster เป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ที่กำลังจะได้เดบิวต์เป็นเวลาประมาณ เจ็ด ปี นับตั้งแต่ blackpink นอกจากการเปิดตัว Baby Monster ยางฮยอนซอกยังได้ประกาศข่าว การกลับมาของเขาในฐานะ ผู้อำนวยการ หลังจาก สาม ปี หก เดือน ที่เขาลาออกไป ในวิดีโอแนะนำของ Baby Monster ที่เผยแพร่ในช่อง YouTube อย่างเป็นทางการของ วาย จี เมื่อวันที่ หนึ่ง ยางฮยอนซอก ปรากฏตัวพร้อมกับตำแหน่งผู้อำนวยการสร้างและกล่าวว่า ทารกที่มียีนของ วาย จี ฉันหวังว่ามันจะได้ผล ส่วนข่าวของ blackpink ตอนนี้ วาย จี บอกว่าข่าวไม่เป็นความจริง blackpink จะยังคงอยู่กับ วาย จี ต่อไป ดังนั้นจึงไม่มีการเปลี่ยนแปลงในตอนนี้ ปี สองพันยี่สิบสาม จะเป็นวันครบรอบ เจ็ด ปี ของ blackpink กับ วาย จี และจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้รู้ว่าพวกเธอ จะต่อสัญญาหรือออกจากบริษัทนี้ ที่จริงจะว่าออกจาก วาย จี ก็ไม่ใช่ เพราะ วาย จี ก็มีหุ้นส่วนอยู่กับ The Black Label และยังอยู่ตึกเดียวกับ วาย จี หลังจากที่ วาย จี ย้ายไปที่อาคารใหม่ในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด The Black Label ก็ย้ายไปที่อาคารเก่าที่ วาย จี อย่างไรก็ตาม เนื่องจากทั้ง วาย จี และ The Black Label เป็นบริษัทเดียวกัน เท่าที่สังเกตดูนักร้องรุ่นพี่ที่มีอายุมากขึ้น หรือใกล้จะหมดสัญญาก็จะถูกโอนย้ายมาอยู่กับ The Black Label ที่เท็ดดี้ดูแล ส่วนใหญ่ก็เป็นนักร้องที่เคยทำงานกับเท็ดดี้ทุกคน ปีนี้พี่จีซู น่าจะได้ออกอัลบั้มเดี่ยวของตัวเอง blackpink ก็น่าจะได้พักและเตรียมตัวสำหรับอัลบั้มใหม่สักหนึ่งปี เพื่อเปิดโอกาสให้น้องใหม่อย่าง Baby Monster ได้มีโอกาสฉายแสง ไม่ต้องอยู่ภายใต้ร่มเงาของ blackpink เมื่อมองดูจากระยะเวลาและอายุของสี่สาว blackpink ก็มีความเป็นไปได้ที่จะมีการโอนย้ายของ blackpink ที่จะมาอยู่กับโปรดิวเซอร์รู้ใจอย่างเท็ดดี้ แถมยังเป็นผู้บริหารของค่าย The Black Label ด้วย เชื่อว่าหลังจากจบเวิลด์ทัวร์ของ blackpink น่าจะมีข่าวหรือการแถลงการณ์ที่ชัดเจนแน่นอน เท่าที่แอดดู วาย จี ให้ความสำคัญกับตัวเลข เจ็ด ปี ในการเดบิวต์วงเกิร์ลกรุ๊ปมาตลอด และ วาย จี จะโฟกัสและทุ่มทุกอย่างแค่วงเดียวเท่านั้นสำหรับวงเกิร์ลกรุ๊ปที่น่าดีใจอย่างที่เคยพูดไปว่าทางค่าย เคป๊อปยังเชื่อมั่นในศักยภาพของเด็กไทยอยู่ และครั้งนี้อาจเป็นตัวตัดสินว่ายังฮยอนซอก แห่ง วาย จี คิดถูกหรือผิดในครั้งนี้ กับการตัดสินใจในหลายเรื่องของ วาย จี ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามนะคะ